เดี๋ยวการเพาะเมล็ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เลยนะครับ ว่าทั้งการเพาะทั้ง3อย่างเนี่ยนะครับ แบบแช่ตู้เย็น นะครับแบบไม่แช่ตู้เย็น หรือว่าแช่ตู้เย็นด้วยแล้วก็บ่มด้วย นะครับจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูคลิปต่อไป
ครับหลังจากวันก่อนนะฮะที่เราเพาะผักชีไปแล้วเรา มีปัญหาก็คือ แช่ตู้เย็น นะครับ7 วัน 10 วันก็ยังไม่งอกนะครับวันนี้เราจะมาพิสูจน์ นะครับ3วิธีนะครับวิธีแรกเราไปแช่ตู้เย็นดูที่มันจะงอกไหมนะครับวิธีที่2นะครับแช่ตู้เย็นไว้3 วันแล้วก็จะมาบ่มไว้ใน กระติก นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเก็บไว้ใน ภาชนะปิดได้เลย นะเราทำ3วิธีนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตไว้ดูเฉยนะครับผมเอาเมล็ดผักชีแบ่งมาส่วนหนึ่งนะฮะ ใส่ถุง นะครับ ใครจะมีถุงพลาสติกหรืออะไรก็ได้นะฮะแต่ผมใช้ถุงซีลตัวนี้นะครับผมใช้ถุงซีล เราจะมาบดมันก่อนนะครับ แล้วก็ผมใช้นี่ครับสากหินหรือใช้ขวดแก้วก็ได้นะครับ บดได้เลย นะครับเราต้อง นะครับเพื่อจะแยกนะครับเมล็ดมัน ปกติแล้วผักชีนะครับ1เม็ดนะครับจะมี2ซีก แล้วก็บดไปเลย นะครับให้มันมีเป็น2ซีกนะครับ ประมาณนี้นะฮะ นะครับไม่ต้องออกแรงมากนะครับเพราะเดี๋ยวเมล็ดมันจะแตกนะ ครับจากนั้นนะครับเราจะเอาไปแช่น้ำอุ่นนะครับ 40-60 องศาไว้1คืนนะครับ ครับผมก็เตรียมน้ำอุ่นมาแล้วนะครับก็น้ำอุ่นสังเกตง่ายๆคือมือเรา นะครับสัมผัสได้นะครับว่ามันไม่ร้อนจนเกินไปนะฮะ ถ้าเราไม่มีเครื่องวัดนะฮะ ฉะนั้นก่อนที่ผมจะเอา เมล็ดไปแช่เนี่ยนะครับถ้าเราใส่ทั้ง เทลงไปเลยเนี่ยนะครับ มันจะ ยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับผมจะห่อผ้าแล้วก็จุ่มไปในน้ำเลย ทำให้เราจัดการได้ง่ายขึ้นนะฮะ หนังยางรัดไว้ <coughs> หนังยางรัดนิดนึงครับ อันนี้ผมทำไว้นิดเดียวนะ ปกติก็ทำเยอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น3ส่วนนะ แล้วก็จะมาดูว่าแบบไหนมันงอกดีไปกันนะครับ อันนี้ผมจะทิ้งไว้ ผมทิ้งไว้1คืนนะครับ แช่ไว้นี่เลย ครับ แล้วพรุ่งนี้เช้านะครับ จะมาแบ่ง นะครับ แล้วก็มาห่อผ้าทั้งหมด3ห่อนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ 7 วัน 10 วันดูซิมันงอกไหมนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้3วันนะจากนั้นก็เอามาบ่ม นะครับ ต่ออีกดูว่ากี่วันมันงอก หรือนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเราก็ จะบ่มเลยนะครับ หลังจาก แช่น้ำอุ่นแล้วนะครับ มาตามดูกันครับ ครับหลังจากนะแช่ไว้1คืนแล้วนะครับ แช่น้ำอุ่น1คืนนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาแบ่ง นะครับ เป็น3ส่วน นะครับ ลักษณะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะฮะ1คืนเป็นยังไง นะครับ ลักษณะเขาก็ จะอุ้มน้ำ นะครับ เม็ดก็จะพองแล้ว อันนี้1คืนนะฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแบ่งออกมาเป็น3ส่วน นะครับ อันเนี้ย ผมจะใส่ นะครับ ใส่ภาชนะ อันนี้แล้วกันนะครับ แล้วเก็บไว้ในตู้เย็นเลย นะครับ7วัน 10 วันดูที่มันจะงอกไหม นะครับ อีกตัวหนึ่ง ผมจะใส่ นะครับ แบ่งมาใส่ในนี้นะครับ แล้วเก็บไว้ใน ตู้เย็น 3 วัน นะครับ จากนั้น ก็จะมาบ่ม นะครับในภาชนะปิดนะครับ ผมก็ใช้ผ้าเก่าๆนะผ้าที่เราไม่ใช้แล้ว เม็ดมันติดมือนะฮะ เสียดาย จะเห็นว่ามันเป็นสองซีกแล้วนะจากที่เราบดนะครับเรา บดเล็กน้อยนะครับเมื่อคืนนี้ โอเค ก็มัด นะครับแช่น้ำหน่อยหนึ่ง นะครับพอให้ผ้าชุ่มๆ จากนั้นนะครับผมจะเก็บไว้ในนี้แล้วผมจะไปแช่ไว้ตู้เย็นเลยอันนี้ ผมจะแช่ตู้เย็นไว้3วันอันนี้นะฮะ อันนี้แช่ตู้เย็น3วันนะฮะ อีกส่วนหนึ่งนะครับผมจะเอามาบ่มนะครับไว้ในกระติกเลย นะครับภาชนะปิดนะผมใช้กระติก ผมแบ่งส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับ จากนั้นผมก็ห่อผ้า นะครับชุบน้ำสักหน่อยนะครับ กระติกนี้เป็นกระติกเก่านะฮะ ไม่ได้ใช้ละ อันนี้นะครับเดี๋ยวเรา จะ บ่มเลยนะครับผมก็ใช้ เหมือนเดิมนะฮะอันนี้ลองก้นนิดหนึ่ง นะกัน แล้วผมก็ วางไว้เฉยนะ จากนั้นเราก็ปิดฝา จะเก็บไว้อย่างนี้นะครับแล้วจะมาติดตามผลว่ากี่วันแล้วมันจะงอกผมจะทำให้ดูเรื่อยๆนะฮะ อันนี้เราเก็บไว้เลยนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ภาชนะปิดแล้วก็ แช่ตู้เย็นไว้เลย ดูที่มันจะงอกไหมกี่วันมันจะงอกสำหรับ แช่ตู้เย็นอย่างเดียวนะฮะ ผ้ามันชุ่มน้ำอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมาปิดไว้ ใส่ภาชนะ เราก็จะมาดูกัน ครับ ว่า อันนี้ นะครับ ใส่ตู้เย็นอย่างเดียวเลยฮะ7 วัน 10 วันแล้วดูงอกไหม อันนี้ผมจะเก็บไว้ในตู้เย็น3 วัน นะครับจากนั้นหลังวันที่3ไปนะครับวันที่4เนี่ย ผมจะมาใส่ไว้ในกระติกเหมือนเดิม ครับส่วนอีกตัวหนึ่ง บ่มเลยหลังจากแช่เมล็ด1คืนแล้วบ่มเลยดูได้เป็นยังไง นะครับเรามาดู3ตัวนี้พร้อมๆกันนะครับ ครับอันนี้นะฮะ เรา แช่เมล็ดไว้อันนี้เป็นคืนที่2เลยนะฮะขึ้นต้นวันที่3จะเห็นว่า เมล็ด นะครับเริ่มงอกอ่ะ นี่คือวิธีการ บ่มนะฮะ สังเกตว่าเขาจะ แตกดีกว่านะ ส่วนอันนี้ ที่อยู่ในตู้เย็น นะครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับครบ3วัน ผมจะเอามาบ่ม จะดูว่า แบบบ่มเลยแช่ตู้เย็นก่อนแล้วมาบ่มเนี่ย นะครับผมจะมาดูว่า บ่มเลยนะครับหรือแช่ตู้เย็นแล้วมาบ่มเนี่ยอันไหนอัตราการงอกมันจะดีกว่าส่วนนี้ผมก็จะ เก็บไว้ในตู้เย็นต่อนะไม่แกะมาดูเพราะว่ามันน่าจะเหมือนกันนะครับเหมือนกัน อันนี้แช่ตู้เย็นไว้อันนี้วันที่3เดี๋ยวไว้อีกวันนึงนะครับก็คือให้ครบวัน ส่วนนี้ผมแช่ไปเลยจะดูมันจะงอกไหม แต่ดูจากตรงนี้ละ
ของบ่มเลยเนี่ย เมล็ดเขาจะเริ่มแตกแล้วเดี๋ยวผมจะบ่มต่อนะครับว่ากี่วันราก ที่เหมาะสมนะสักประมาณสัก เกือบเซนเนี่ย เราจะไปลงเพาะต่อดูที่มันจะใช้เวลากี่วันนะแต่ผมคิดว่า พรุ่งนี้ก็น่าจะเอามาลงแปลงได้แล้วสำหรับบ่มเลยนะครับส่วนดูที่ตู้เย็นจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไปก่อนครับผม
ครับส่วนอันนี้นะครับที่เราออกจากตู้เย็นแล้วนะครับเป็นวัน เช้าวันที่4อันนี้เดี๋ยวผมจะ เอามาบ่มในกระติกต่อ หรือภาชนะปิดอะไรก็ได้นะครับ ทึบแสง นะครับ วางเลยนะครับ อันนี้เราจะมาดูอัตราการงอกนะฮะบ่มเลยแล้วก็แช่ตู้เย็นแล้วก็มาบ่มเนี่ย ดูที่มันจะเป็นยังไงนะเรามาดูกันครับ นะครับแบบเนี้ย เหมาะเลยครับเหมาะที่จะไปหว่านลงแปลงนะครับหรือเอาไปลงถ้วยปลูกถ้าใครปลูกสำหรับ ระบบไฮโดรนะอันนี้เหมาะมากนะครับความยาวอยู่ประมาณนี้กำลังสวยเลย แล้วก็มาดูอันที่สอง เรามาดูอันที่สองนะฮะอันนี้เราแช่ตู้เย็นไว้3วันเหมือนกันนะครับเป็นวันที่4เหมือนกันเช้าวันที่4เรามาดูนะเป็นไง เขาบอกว่าแช่ตู้เย็น เรามาแกะดูกันครับ สังเกตว่า ยังไม่งอกนะฮะ มีบ้างนะครับ มีบ้างเล็กน้อยนะครับเมล็ด2เมล็ด อันนี้นะ อัตราการงอกเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 1-2% นะครับ น้อยมากนะครับแช่ตู้เย็นนี่น้อยมาก นะส่วนอันนี้ นะครับอันนี้เดี๋ยวอันนี้เนี่ยผมจะ ไม่แกะดูเหมือนกัน ปล่อยยาวเลยเพราะว่าเหมือนกันนะครับ มีแค่เมล็ด2เมล็ดเองนะฮะ ที่รากเพิ่งงอก ฉะนั้นเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ตัวที่ออกมาแล้ว เข้าภาชนะปิดเลยเนี่ย อัตราการงอกเนี่ยดีมากนะครับงอกแล้วนะครับถ้าอยู่ในตู้เย็นเนี่ย ยังไม่งอกแล้วเดี๋ยวจะมาทำกันต่อนะเอาตัวเนี้ย นะ เอาไปใส่ภาชนะปิด นะเดี๋ยวมาใส่ตัวนี้ นะครับดูซิว่าการงอกเนี่ย มันจะเร็วกว่าที่เอามาบ่มเลยหรือว่าแช่ตู้เย็น3วันแล้วเอามาบ่มเลย หรือตัวนี้ ที่ไว้ในตู้เย็นตัวนี้ครับ ที่ไว้ในตู้เย็นตัวนี้กี่วันมันจะงอกเรามาดูกัน ครับวันนี้เป็น หลังจาก ผ่าน คืนที่4นะครับเป็นเช้าวันที่5วันก่อนนะฮะ ส่วนนี้คือเม็ดที่บ่มเลย ดูครับ รากยาวเฟือยละ อันเนี้ย ลงแปลงปลูกได้ละไม่ว่าจะเป็นระบบไฮโดร หรือหว่านลงแปลงนะครับ แล้วก็หาวัสดุมาคลุมนะครับพวกฟางพวกอะไรพวกนี้ รากยาวแล้ว นะครับ อันนี้ก็ลงแปลงได้เลย งอกเกือบทั้งหมดแล้ว มีบางเมล็ดเท่านั้นนะฮะ ทีนี้เวลาลงแปลงแล้วเขาก็งอกเอง อันนี้คือบ่ม นะครับ แช่น้ำอุ่น1คืนแล้วก็บ่มเลย อันนี้ 3-4 วัน ใช้ได้แล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะครับรากเขาเพิ่งออกมาประมาณเซนหนึ่งนะฮะวันเดียวนะครับคืนเดียว วันกัน1คืนเนี่ย รากเกือบ2เซน นะฮะ อันนี้หลังจากที่นะครับเราแช่ตู้เย็นไว้3วัน นะครับ มาดูเป็นไง เหมือนเดิมนะฮะ บ่มไว้หนึ่งวันกับอีก1คืนนะครับเม็ดพึ่ง เดียวนะครับเพิ่งแตกออกมา มีบางเมล็ดนะฮะ เพิ่งแตกออกมาเนี่ย ก็มาดู แบบแช่ตู้เย็น 100% นะฮะอันนี้คือวันที่5 อันนี้เป็นการแกะวันแรกนะฮะ ที่ผ่านมาไม่ได้เคยแกะเลย ดูเป็นไง เมล็ดนะครับยังคงสภาพเดิมนะ ไม่งอกเลยนะครับไม่งอกเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำต่อนะ ส่วนที่เป็น3 วันตู้เย็นนะครับ แล้วก็ เอามาบ่ม แล้วก็ในตู้เย็นเลยดูที่กี่วันมันจะงอกนะฮะไอ้ตัวเนี้ย แต่บ่มเลยเนี่ยนะครับ งอกแน่นอนนะครับงอกเลย อันนี้ ไม่ต้อง ก็เป็นบทพิสูจน์แล้วล่ะครับว่า หลังจากที่เราแช่น้ำอุ่น1 คืนนะครับเราก็เอาเข้ามาบ่มเลย นะครับในภาชนะปิด นะ3 วันก็ใช้ได้แล้ว นะครับส่วนที่เขาบอกว่าให้เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับผมว่าไม่ work อะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน2ตัวเนี้ยนะฮะ มันจะงอกอีกกี่วันมันจะงอกนะครับ ครับเราก็สรุปกันนะครับวันนี้ เป็นอีก1วัน นะครับ อันนี้ถ้าดูนะครับก็คืออันนี้ก็คือเป็น ส่วนที่บ่มเลยนะครับ อันนี้แช่ตู้เย็นไว้3 วัน นะครับแล้วก็มาบ่มอีก2 วันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง นะครับ แช่ตู้เย็นไว้ตลอด เรามาแกะดูกันครับ แกะดูตัวแรกนะครับที่เราบ่มไว้เลยนะครับรากเขาจะยาวละยาวมาก งอกแบบยาวมาก อันนี้คือวันที่5นี่ครับ เป็นลักษณะนี้เลย 5 วัน นะครับอย่างที่บอกก็คือ 3 วัน นะครับ ก็เอาไปลงแปลงได้เลยนะครับหว่านลงแปลงได้เลย นะครับหรือใครปลูกไฮโดรก็ลงถ้วยปลูกได้เลย มาเปรียบเทียบนะครับตัวที่แช่ตู้เย็นไว้ 3 วันแล้วก็เอามาบ่มอีก วันนี้เป็นวันที่ 2 รากงอกอะ สังเกตว่า นะครับ บ่มเลย นะ จะงอกเร็วกว่านะครับ ก็จะเป็นต้องมาแช่ตู้เย็นนะครับดูตู้เย็นเป็นยังไงนะครับ ยังไม่งอกเลยนะ ไม่งอกเหมือนกันน้อยมากนะครับน้อยน้อยจน ไม่เป็นที่น่าพอใจ นะฉะนั้นสรุป นะไม่จำเป็นต้องเอาไปแช่ตู้เย็น นะครับคือน้ำอุ่น 40-60 องศาเนี่ย นะครับจากนั้นก็มาบ่มเลย นะคงจะได้ ผักชี นะครับงอกแน่ๆครับ แบบนี้เลย ส่วนตัวนี้แช่ตู้เย็นไว้3 วัน แล้วก็มาบ่มต่ออีก 2 วัน รากจะประมาณนี้ส่วนแช่ตู้เย็นนี่ ไม่ต้องเลยครับ